ล้ำหน้าอีกขั้น จีนเตรียมส่งดาวเทียมสำรวจดวงอาทิตย์แบบครบวงจร ในเดือนตุลาคมปี 2022 นี้นะคะ จีนเตรียมที่จะส่งดาวเทียมสำรวจดวงอาทิตย์แบบครบวงจร ASO-S ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในการสำรวจดวงอาทิตย์ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมชื่อเล่นเป็นภาษาจีนของดาวเทียมดวงนี้ที่เปิดให้ชาวเน็ตช่วยกันเสนอชื่อค่ะ สำหรับดาวเทียมดวงนี้นะคะใช้เวลาในการวิจัยและประดิษฐ์นานกว่า 5 ปี มีน้ำหนัก 888 กิโลกรัมค่ะ โดยจีนวางแผนจะปล่อยดาวเทียมสู่วงโคจรแบบซิงโครนัสให้ตรงกับวงโคจรของดวงอาทิตย์ที่ระยะความสูง 720 กิโลเมตร ถูกออกแบบให้มีระยะเวลาการใช้งานนานถึง 4 ปีค่ะ สำหรับดาวเทียมนะคะก็จะทำหน้าที่วัดค่าสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ เฝ้าสังเกตการปล่อยมวลโคโรนาและเปลวสุริยะ ตลอดจนจดบันทึกการเกิดพายุสุริยะของวัฏจักรสุริยะที่ 25 โดยละเอียดค่ะ เมื่อดาวเทียมดวงนี้เข้าสู่วงโคจรแล้ว ก็จะสร้างข้อมูลการสำรวจดวงอาทิตย์มากถึง 500 กิกะไบต์ในแต่ละวันนะคะ โดยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และซอฟต์แวร์การวิเคราะห์ทั้งหมดนั้น จะเปิดเผยและแบ่งปันให้แก่ผู้ใช้งานทั่วโลกอีกด้วยค่ะ